ถ้าพูดถึงคำว่าหนี้ คุณนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ บางคนคิดถึงบัตรเครดิตที่รูดไปแล้วรูดไปอีก บางคนนึกถึงบ้าน รถ หรือสินเชื่อที่ยังผ่อนอยู่ บางคนอาจนึกถึงโทรศัพท์ของเจ้าหนี้ที่โทรตามทุกวัน ความจริงคือหนี้อาจไม่ใช่เรื่องผิดในตอนแรก เพราะบางครั้งเราก็กู้เพื่อใช้จ่ายในสิ่งจำเป็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนี้เริ่มควบคุมเราทำให้เรานอนไม่หลับ เครียด ไม่มีความสุข แบบนั้นแหละค่ะ ที่หนี้กำลังกลายเป็นกรงขังชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันตรงๆเลยว่า จากชีวิตติดหนี้ เราจะก้าวไปสู่การปลดหนี้ได้ยังไง และเดินต่อไปจนถึงอิสรภาพทางการเงิน ที่ใครหลายคนใฝ่ฝันได้จริงหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหมือนชีวิตเต็มไปด้วยภาระหนี้ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะคลิปนี้เราไม่ได้จะเล่าความฝันลมๆแล้งๆ แต่จะพาไปดูเส้นทางที่จับต้องได้ ว่าคุณเองก็เดินตามได้จริงค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งเนื้อหาทั้งหมด หก ตอนนะคะ เพื่อจะได้คิดตามแล้วมองเห็นภาพค่ะ ตอนที่ หนึ่ง ชีวิตติดหนี้ จุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครอยากเจอ ลองหลับตานึกถึงชีวิตที่รายได้กับรายจ่ายไม่เคยสมดุลเลยสิคะ ได้เงินเดือนมาก็แทบจะหมดไปกับค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าบัตรเครดิต พอมีเหตุฉุกเฉินเข้ามาก็ต้องหยิบยืมต่อเป็นหนี้ใหม่ นี่แหละค่ะ ชีวิตติดหนี้ที่ใครหลายคนเผชิญอยู่ หนี้บางครั้งเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราคิดว่าไม่เป็นไร เช่น ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ในผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ใช้บัตรเครดิตกินข้าวหรู หรือจองทริปท่องเที่ยว แล้วบอกตัวเองว่า เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยผ่อน แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ กลายเป็นก้อนใหญ่ที่เราคาดไม่ถึง สิ่งที่น่ากลัวกว่าจำนวนเงินก็คือผลกระทบทางใจ หลายคนทะเลาะกับคู่ชีวิตเพราะภาระหนี้ หลายคนรู้สึกหมดคุณค่าในตัวเอง เพราะหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ และบางคนถึงขั้นไม่อยากพบปะผู้คน เพราะกลัวถูกถามเรื่องเงิน ข้อคิดเล็กๆ การยอมรับว่า ใช่ค่ะ ฉันมีหนี้ คือก้าวแรกที่จะพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเรายังปฏิเสธ เราก็จะไม่มีวันหาทางแก้ ตอนที่สอง หยุดหนีแล้วหันหน้าเผชิญหนี้ สิ่งที่คนเป็นหนี้หลายคนทำก็คือ หนีค่ะ ไม่รับสายเจ้าหนี้ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ย้ายบ้านหนี แต่คุณรู้ไหมคะว่าการหนีไม่เคยทำให้หนี้หายไปเลย ตรงกันข้าม มันกลับทำให้หนี้ใหญ่ขึ้น เพราะดอกเบี้ยก็ยังเดินต่อ สิ่งแรกที่ต้องทำคือหันหน้ามองหนี้ตรงๆ เขียนออกมาเลยค่ะ ว่ามีหนี้กี่ก้อน แต่ละก้อนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ วันครบกำหนดคือวันไหน ตอนแรกที่เขียนออกมาคุณอาจช็อกนะคะ เพราะบางคนไม่เคยรวมยอดจริง ๆ ว่าตัวเองติดหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า การมองเห็นปัญหาชัดๆ ดีกว่าการทำเป็นไม่รู้แล้วปล่อยให้มันบานปลาย เมื่อเราเห็นภาพรวมแล้ว ขั้นต่อไปคือ จัดลำดับความสำคัญ เช่นหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง เช่นบัตรเครดิต ควรจัดการก่อนหนี้ก้อนเล็กๆ ที่ปิดได้เร็ว ก็ควรรีบเคลียร์เพื่อสร้างกำลังใจ นี่เลยค่ะ ที่เรียกว่า snowball method และ avalanche method snowball คือ ปลดหนี้ก้อนเล็กก่อน เพื่อสร้างพลังใจ เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งไปเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ avalanche คือโฟกัสหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อน เพื่อหยุดการไหลออกของเงินโดยไม่จำเป็น ทั้งสองวิธีนี้ไม่มีถูกหรือผิด ขึ้นอยู่กับบุคลิกและสถานการณ์ของคุณค่ะ ข้อคิด อย่ากลัวการเปิดดูตัวเลข เพราะความจริงไม่เคยทำร้ายเรา แต่การหนีความจริงต่างหากที่ทำให้เราบอบช้ำ
ตอนที่ สาม จัดการเงินใหม่ เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต ถ้าอยากปลดหนี้ได้จริง ต้องเริ่มจากจัดการรายรับรายจ่ายค่ะ ลองใช้กฎง่ายๆ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ใช้กับสิ่งจำเป็น เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเช่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้กับความสุขส่วนตัว เช่น กินข้าวนอกบ้าน ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้กับการออมและชำระหนี้ แต่สำหรับใครที่กำลังอยู่ในภาระหนี้หนัก อาจต้องปรับเป็น เจ็ดสิบ สิบ ยี่สิบ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความสุขเล็กๆ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการปิดหนี้ สิ่งสำคัญคือ อย่าตัดความสุขออกทั้งหมด เพราะถ้าชีวิตคุณเหลือแค่ทำงาน ใช้หนี้ นอน คุณจะหมดแรงกลางทาง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักลดความฟุ่มเฟือยลง อีกทางหนึ่งคือการเพิ่มรายได้ ไม่ว่าจะทำงานเสริม ขายของออนไลน์ รับจ้างพิเศษ หรือแม้แต่ใช้ทักษะเล็กๆ ที่มีอยู่เช่น การทำอาหาร ทำงานฝีมือ หรือสอนพิเศษ ทุกอย่างล้วนแปลงเป็นเงินได้ ข้อคิด หนี้จะไม่ลดถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่ที่ปลอดหนี้ ตอนที่ สี่ เทคนิคปลดหนี้ให้เร็วขึ้น หนึ่ง. หยุดสร้างหนี้ใหม่ทันที อย่าให้ตัวเองต้องวิ่งไล่จับลูกบอลไฟเพิ่ม สอง. ต่อรองเจ้าหนี้ ธนาคารหลายแห่งมีโปรแกรมปรับโครงสร้างหนี้ ลดดอกเบี้ย ยืดระยะเวลา อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ สาม. ขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็น รถคันที่ สอง โทรศัพท์รุ่นใหม่ ของสะสมที่ไม่ได้ใช้ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเงินสดได้ สี่ ตั้งกองทุนฉุกเฉินเล็กๆ กันเงินไว้เล็กน้อย ป้องกันการกลับไปก่อหนี้ใหม่ถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ห้า ใช้รายได้พิเศษโปะหนี้ทันที โบนัส ปรับเงินเดือน หรือรายได้เสริม อย่าใช้หมดไปกับการฉลอง แต่ใช้เคลียร์หนี้ ข้อคิด การปลดหนี้ไม่ใช่การแข่งขันความเร็ว แต่คือการแข่งขันความสม่ำเสมอ ใครที่ไม่หยุดเดิน วันหนึ่งก็จะถึงเส้นชัย
ตอนที่ ห้า เมื่อปลดหนี้ได้ สร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคง ลองจินตนาการวันที่คุณไม่มีเจ้าหนี้โทรตาม ไม่มีภาระต้องกังวลทุกสิ้นเดือน ความรู้สึกนั้นมันโล่ง มันเบา และมันทำให้คุณมีกำลังใจใช้ชีวิตแบบเต็มที่อีกครั้ง แต่ระวังนะคะ การหมดหนี้ไม่ใช่เส้นชัยสุดท้าย มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ คุณต้องสร้างระบบป้องกันไม่ให้ตัวเองกลับไปอยู่ในวงจรหนี้อีก เริ่มจากกองทุนฉุกเฉิน เก็บเงินให้พอใช้ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ จากนั้นค่อยเริ่มลงทุน เช่น กองทุนรวม หุ้นปันผล หรือแม้กระทั่งสลากออมสิน เพื่อต่อยอดเงินให้เติบโต และที่สำคัญคือ วางเป้าหมายการเงินระยะยาว เช่น เก็บเงินเพื่อซื้อบ้าน เก็บเงินเกษียณ หรือการศึกษาของลูก ข้อคิด การหมดหนี้ไม่ใช่การจบ แต่คือการเริ่มต้นให้เราได้สร้างชีวิตที่มีคุณภาพจริง ๆ ตอนที่ หก อิสรภาพทางการเงิน ความฝันที่จับต้องได้ หลายคนเข้าใจผิดว่า อิสรภาพทางการเงิน คือการมีเงินเป็นล้าน แต่จริง ๆ แล้ว มันคือมีรายได้เพียงพอที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้ อิสรภาพทางการเงินคือมีรายได้หลายทาง ไม่ใช่พึ่งพาแค่งานประจำ แต่สร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่เราทำได้ เช่น ธุรกิจเล็กๆ ออนไลน์ หรือการลงทุน สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออิสระทางใจ การที่คุณไม่ต้องสะดุ้งตอนมีสายโทรศัพท์เข้า การที่คุณนอนหลับได้เต็มตาโดยไม่ต้องคิดถึงหนี้ การที่คุณเลือกจะทำงานเพราะอยากทำ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับโดยหนี้ เส้นทางจากชีวิตติดหนี้ไปจนถึงอิสรภาพทางการเงิน อาจจะยาวและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ทุกก้าวที่คุณเดินไป คือก้าวที่คุณเลือกชีวิตตัวเองคืนมา นี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นจุดเริ่มต้นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาด แต่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าลุกขึ้นมาแก้ไข ถ้าคุณกำลังติดหนี้อยู่ตอนนี้ อย่ามองว่ามันเป็นตราบาป แต่มองว่ามันคือบทเรียนที่จะพาคุณไปสู่วันที่คุณเข้มแข็ง และฉลาดทางการเงินมากขึ้น อย่าลืมนะคะว่า การปลดหนี้ไม่ใช่เรื่องของเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของวินัย ความตั้งใจ และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณอยากเดินเส้นทางนี้ต่อไปด้วยแรงบันดาลใจดีๆ เทคนิคการเงิน และกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ค่ะ เพราะเราจะอยู่ตรงนี้ เพื่อบอกคุณว่า คุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง